แมวใครมีกิจกรรมตบบอลแล้วไถสไลด์ไปกับพื้นบ้านแบบนี้บ้างเจ้าเปียกปูนที่บ้านเรานะ
อย่าง
อะไรกลมๆตบแหลกกิจกรรมพวกนี้ทำให้เท้าน้องโดนพื้นเสียดสีหนักกว่าการเดินปกติมากๆเท้าน้องอาจจะแห้งแตกได้ค่ะต้องดูแลเท้าน้องเพิ่มเป็นพิเศษบาล์มสติ๊กตัวนี้เลยเหมือนเป็นมอยเจอไรเซอร์ให้กับเท้าน้องแมว
จะกิ มาก เราเลย ด้วย ที่
เปรียบได้ว่าถ้ามอยเจอไรเซอร์จำเป็นสำหรับเราเราบาล์มตัวนี้ก็จำเป็นสำหรับเท้าน้องแมวเหมือนกันค่ะเขาจะช่วยเรื่องให้ความชุ่มชื้นกับฝ่าเท้าน้องแมว
เพราะว่า
โดยที่เราไม่ต้องกังวลเลยค่ะ น้องเลียได้ปกติ แต่งตัวสวยหล่อได้เลยขาหลังเจ้าเปียกปูนค่ะอุ้งเท้าน้องก่อนทา
นี้เป็น ค่ะ
ตรงขอบขอบก็จะแห้งๆแบบนี้เลยใช้ก็ง่ายมากๆเขาเป็นบาล์มสติ๊กหมุนใช้ได้เลยก็ทาไปที่เท้าน้องตรงๆได้เลยค่ะมือช่วยเกลี่ยอีกทีนึงก็ได้นะส่วนเราจะเน้นทาแบบวนๆทั้งแท่งแบบนี้เลยค่ะ
วิธีใช้ เพราะ แล้วเรา เอา นะ
ให้มันทั่วถึง เทียบก่อนทากับหลังทาอีกทีค่ะอ่ะ ให้ดูเลยว่าเท้าน้องชุ่มชื้นขึ้นมากเขาก็ใช้ได้นานนะคะออกมาสุดแท่งก็ได้เยอะประมาณนี้เลย
แท่งหนึ่ง คะ
นอกจากตรงเท้าเราก็สามารถเอาแต้มตรงจมูกน้องได้ด้วยค่ะ ส่วนผสมเขามาจากธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่อน้องผสมหลักก็จะมี
ส่วน
shea butter น้ำมันเมล็ดองุ่น tea tree oil แล้วก็น้ำมันแมคคาเดเมียความชุ่มชื้นที่เท้าให้น้องด้วยบาล์มสติ๊กตัวนี้ทุกๆวันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการสไลด์พื้นของเจ้าเปียกปูนอีกแล้ว
เพิ่ม